มาจ้ามาจ้า วันนี้เราจะไปดูบรรยากาศการไปทัศนศึกษาของ Smart sci และก็เป็นห้องที่แม่จอยดูแลนั่นเองนะคะป.2/6 จุดเช็คอินแรกของ Smart sci นะคะ ก็คือ MINISIAMPATTAYA หรือเมืองจำลองนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวบรวมโบราณสถานและสถานที่สำคัญต่างๆของประเทศไทย และยังมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามของประเทศต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งเด็กๆก็เพลิดเพลินกับการชื่นชมสถาปัตยกรรมต่างๆนะของแต่ละประเทศนะคะ และก็ยังได้ทำใบงานนะคะ ที่คุณครูในแต่ละวิชาได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆ ได้ค้นหาความรู้จากสถานที่ที่เด็กๆได้มาท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็ดูบรรยากาศของเด็กๆนะคะ สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปนะคะ เดินชมประเทศนั้นประเทศนี้กันอย่างสนุกสนาน และด้วยบรรยากาศของวันนี้นะคะ ไม่มีแดดจ้า ก็เลยทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้ร้อนเหงื่อตกกันมากมายนะคะ อาจจะแอบอบอ้าวนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เด็กๆพวกเรานะ สู้จ้า สู้กันทุกคนเลยจ้า เด็กๆของเราก็เตรียมพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่มนะคะ หรือบางคนก็จะใส่เสื้อแขนยาว บางคนก็ใส่หมวกนะคะ เรื่องสนุกๆต้องยกให้เขาเลยค่ะ หลังเดินอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็พักรับประทานอาหาร หลังจากนั้นเราจะไปสถานีที่2กันค่ะ จุดเช็คอินที่2ของ Smart sci นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนจ้า เด็กๆก็ตื่นเต้นกับสัตว์ทะเลต่างๆมากมายนะคะ ได้รับทั้งความรู้นะคะ แล้วก็ได้เห็นสัตว์ต่างๆมากมายด้วยนะคะ ก็สนุกสนานกันไปตามภาษาเด็กป.2 ของเรา การมาทัศนศึกษานะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้และสัมผัสกับประสบการณ์ตรงของการเดินทางมานอกสถานที่กับเพื่อนๆนะคะ และกิจกรรมนี้นะคะ ยังจัดเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆมีทักษะการสังเกต การจดจำ คิดวิเคราะห์ และก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนรู้นอกสถานที่ด้วย และยังได้รับประสบการณ์ที่ดีๆ จากการมาทัศนศึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะ
Thank you.